อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็หายไปนานนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกผมเปิดเทอมนะครับ ก็ตอนนี้ปิดเทอมแล้วใกล้เปิดแล้วด้วยแต่ว่าผมลืมทำคลิปไปเลย ก็โอเคครับ วันนี้ผมจะเอาไอ้ดาบนี้นะครับ Dual Headed-Blade ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ มาตบบอสทุกตัวในโลกหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไม่ตีบอสบากี้แล้วก็ บอสตัวที่มันต้องรอนานๆนะครับ อย่างเช่นแบบ อาลองไม่ก็หนวดขาวเนี่ยผมจะไม่ตีนะครับ ก็เราจะมาตีบอสตัวแรกนะครับ ก็คือบอสลิงนะครับไอ้บอสลิงนี่ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็เราก็ฟันไปทีหนึ่งนะครับ มันก็ตายนะครับ ก็เราจะไปบอสตัวต่อไปนะครับ ผมคิดว่าจะเรียงตามเลเวลนะครับ ก็บอสตัวต่อไปเป็นเยติใช่ไหมใช่ใช่ โอเคครับ บอสบากี้ผมไม่ตีนะครับ เพราะว่า มันดาบมันตีไม่เข้านะครับ ก็เดี๋ยวผมไปหาบอสเยติแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมก็มาก่อนนี้แล้วนะครับ ก็บอสเยติเกิดแล้วด้วย ก็เดี๋ยวเราจะไปตีนะครับ ก็ไอตัวนี้ต้องเอาจริงหน่อยนะครับ โหดนะครับ โอเคครับ ก็เรา skill ของไอ ดาบทั้งสอง skill เลยนะครับ มัน ใช้บนฟ้าแล้วก็ร่างผลพระไม่ได้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นอันเล็กนะครับ อันนี้พุ่งไปก็ไม่เป็น damage นะครับ แล้วแต่ว่าคาตานะมันทำได้นะครับ skill แรกใช้ได้ ก็ผมคิดว่าดาบเนี้ยมันกากสุดในเกมแล้วกี่อะไรวะ โอเคครับ ก็เรามาตีบอสเยติกันครับ หนึ่ง สอง สามผมคิดว่าสี่ที สามโอเคสี่โอเคครับสี่ทีแล้ว ก็มันมีของอัปเดตมาใหม่เยอะเลยนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับว่ามัน drop อะไรมาบ้าง เนี่ยครับมันจะเป็น พวกแบบ item อย่างนี้ครับ ยัดแบบนี้ แล้วก็ใน โลกแรกก็เก็บผลปีศาจได้นะครับ ไม่มีคลังแล้วนะครับ มันอยู่กับตัวนะครับ ก็บอสตัวต่อไปเป็น น่าจะที่มารีฟอร์ดใช่ไหมใช่ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึงนะครับ ก็โอเคนะครับ ระหว่างทางนะครับ ผมจะมาให้ดูว่าไอ้ดาบนี้นะครับ มันเบากว่าคาตานะจริงๆนะครับ ดาบนี้ mastery 139นะครับ แล้วก็ stat up 1,700นะครับ ก็ damage ของ skill แรกอะ่ะมันแรงกว่าอยู่แล้วแต่ skill สองมันเบากว่านะครับ เนี่ย damage 700นะครับ ส่วน skill แรก damage 1,700นะครับ ส่วนคาตานะเนี่ย อันเนี้ย skill สองอะ damage แรงกว่านะครับ เนี่ย เป็นพันเลยนะครับ คาตานะ ใช่ไหมครับ ส่วน skill แรกอะอันเนี้ยเบากว่านะครับ700 ก็ไอเนี้ยระยะมันไกลกว่าของไอดาบสองหัวด้วย นะครับผมก็เลยคิดว่าไอคาตานะมันดีกว่าดาบสองหัวอีก โอเคครับก็ เดี๋ยวผมไปบอสทหารเรือนะครับ แป๊บนึงนะครับระหว่างทางผมลืมไปว่าอันนี้ก็เป็นบอสเหมือนกันนะครับไอ quest แช่งอะ เดี๋ยวผมตีมันนะครับไอตัวนี้ mob leader level 120นะครับไอทหารเรือมันเลเวล130นะงั้นเดี๋ยวตีตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ ไอตัวนี้ฟาร์มค่าหัวดีมากนะครับผมแนะนำให้ทุกคนมาฟาร์มนะครับ กลับมาเข้ามา ชิบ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 ไอตัวนี้เลือดน้อยกว่าเยติอีกอะฟาร์มฟัน3ทีก็ตายละโอเคครับก็เดี๋ยวไปบอสทหารเรือนะ3รอบแล้วเนี่ย โอเคครับเราก็มาถึงแล้วครับมารินฟอร์นะครับ ก็บอสทหารเรืออยู่ข้างในนี้นะครับนี่ ก็คือตัวนี้ครับไอตัวนี้ตัวต่อไปนะครับ นี่หนึ่งนี่สี่ทีก็ตายแล้วนะครับ ก็ ตั้งแต่บอสฟลามิงโก้ขึ้นไปมันก็จะเริ่มยากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปครับบอสตัวต่อไปนี่ มาจูแลนปะ น่าใช่ครับ โอเคครับเราก็มาถึงแล้วนะครับบอสมาจูแลนนะครับ แล้วก็ฮันนิบาลไอโดฟลามิงโก้ยังไม่เกิดเดี๋ยว ถ้าเกิดไม่เกิดก็จะย้ายเซิร์ฟนะครับถ้าเกิดมันยังไม่เกิดตอนนี้นะครับ ก็นี่คือบอสมาจูแลนนะครับมันย้ายจุดเกิดนะครับ โอเค ตายแล้วครับตัวต่อมานะครับเป็นบอสฮันนิบาลครับก็ไอตัวนี้มันให้ EXP เยอะก็เดี๋ยวผมจะรับ quest ไปด้วยเลยนะครับ นี่ครับ ก็ไอ้กันก็คือไอตัวนี้มันมีดาบด้วยนะครับผม drop ไปแล้วนะครับ โอ้ไอตัวนี้ตีแรงนะ โอเค ครับ ก็ตัวต่อมานะครับมันเป็นบอสไอตัวฟลามิงโก้ครับซึ่งมันไม่เกิด ผมจะรอมันอีกสักนาทีนึงแล้วกันนาที2นาทีเผื่อมันตายนานแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันเพิ่งตายก็เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟก็ได้ โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณ2นาทีแล้วนะครับมันไม่เกิดนะครับก็เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ไอเซิร์ฟนี้น้องฟลามิงโก้มันเกิดนะครับก็ ผมย้ายมา4เซิร์ฟนะครับ กว่าจะเจอได้นะครับโอ้ยไอตัวนี้มันเกิดนานมาก ก็โอเคครับเรามาตีนะครับ ไม่เปิดร่างพายแล้วกัน เดี๋ยวมันง่ายเกินนะครับ โอเคครับก็ตีไปเรื่อยนะครับ โอ้ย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  นะครับ โอเคครับตายแล้วครับ ก็ ผมคือลืมตีไอ้นั่นนะครับไอ้แชงคูดอะแต่ว่ามันไม่เกิดหรอก โอเคครับก็เราไปตัวต่อไปนะครับน่าจะเป็น อาไคนุนะครับครับ โอเคนะครับก็อยู่ดีๆผมตอนจะขับไปหาไคนุนะครับก็ขอขั้นเวลาด้วยบอสนี่นะครับอาลองนะครับมันเกิดนะครับก็ ฟัน7ทีก็น่าตายแล้วครับก็เดี๋ยวขอข้ามแป๊บนึงนะครับ ไปไหนละอ้าวนี่ไง มา ไหนละนี่โอเคครับ โอเคครับก็มันตายแล้วครับอ้าว ชักโซดับเฉยเลย ก็ไม่เป็นไรครับผมมีแล้วนะครับ ก็มันไม่ต้องเอาที่คลังครับให้เรากดไปที่เมนูแล้วก็กด item นะครับมันก็จะโผล่ดาบกันมานะครับ เดี๋ยวไปบอสอาไคนุนะครับ โอเคนะครับก็ผมมาถึงบอสอาไคนุแล้วนะครับก็ผมคิดถึงก่อนนี้นะไม่ได้มานานแล้ว ก็ไอ้บอสอาไคนุเนี่ยถ้าเกิดเราไปเปิดฮาคิเราตีไม่เข้านะครับแบบนี้ เราติดโลเกียนะครับ ก็ไปเปิดร่างพระแล้วกันนะ แค่นี้ก็พอ โอเคไป ถึงเลย นะครับ ตัวนี้มียิงไกลด้วยนะครับก็ให้ระวังดีๆมันเป็น skill แบบเก่ามากครับ ผลแมกมาโดน rework 3รอบนี่คือ rework รอบแรกนะครับ skill มันเป็น skill ของ rework รอบแรกโอเคครับ ก็ทั้ง skill แรก skill ระยะไกลและ skill ระยะใกล้เป็นของ rework รอบแรกนะครับ โอเคครับ ก็โอเคครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ใครเนี่ยมา ไม่ โอเคครับก็เราก็เดี๋ยวจะไปตัวต่อไปนะครับ ก็คือบอสไอ โฮดี้นะครับโฮดี้ที่อยู่เกาะมนุษย์เงือกนะครับ คือผมจะบอกว่าไอ ปืนลูกซองของอาคายนุตีแล้วผมยังไม่ drop เลยนะ โอเคครับก็เดี๋ยวไปบอสตัวต่อไปนะครับ โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับผมขอหลายรอบนะ ก็ผมขอนะครับตีว่าแฟรงกี้เลยนะครับเดี๋ยวมันไม่เกิดนะครับ เพราะว่ามันมีคนฟาร์มอย่างนี้คนสองคนนะครับ แล้วก็มัน respawn นานมากแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆมันถึงแล้ว เพราะว่าไม่งั้นผมต้องตีโฮดี้แล้วต้องไปตีนู่นนะครับไวเปอร์เอเนลนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาช้านะครับ ก็ขออนุญาตตีแฟรงกี้แล้วก็ไปเปิดร่างพานะครับ มาไอตัวนี้แหละหนักสุด ไม่เป็นไร โอเคครับตัวนี้นะครับหนักสุดละ เพราะว่าโลกสองไม่ไปตีนะครับก็มา ตัวนี้ขอเปิดชิ้นเกียรนะครับ โอเค ก็ให้ระวังไอ้ skill ที่มันพุ่งนะครับ เหมือนเป็นปืนแรงดันมั้งที่ใจมืออ่ะก็ไอ้ skill นั้นเจาะที่สังเกตนะครับแล้วก็แรงมากเลย อุ้ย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  skill นี้ก็แรงครับยิงจรวดใช้บ่อยมาก ใช้ทำไมก็ไม่รู้บ่อยมากนะครับ ก็ได้ยิงแล้ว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  โอเค ร่างพระน่าจะได้เปิดแน่แบบเนี้ย โอเคโอเคโอเคเอาไปเอาไปไป ครับ นี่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  ตะกี้ผมโดนขอบมันเลยไม่เจาะนะครับ แล้วเอาอีกแล้วเลือดเหลืองแล้วไม่ได้เปิดร่างพระแล้วครับ อุ้ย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  ถ้ามองไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ผมอุ้ยผมรีบมากนะครับ ไอตัวนี้นี่ ต้องตั้งใจตีนะครับไม่ประมาทอุ้ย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 บอกไม่ประมาทเนี่ย กี้ กี้2,000นะครับก็ไอ คาตานะ skill 2ใช้ร่างพระได้นะครับแล้วก็ไอ้นั่นได้ไอ้นี่ระยะมันใกล้กว่า800เข้าไปฟันฟันฟันอือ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 เดี๋ยวก่อนหาขี้หมดโอเคครับเอากดอีก เรียบร้อยครับ อ่ะครูเชส drop ซ้ำด้วยนะครับ ก็ครูเชสก็คืออันนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับเป็นแว่นนะครับ โอเคครับไปบอสตัวต่อไปนะครับบอสโฮดี้นะครับ โอเคครับก็เรามาถึงบอสโฮดี้แล้วนะครับก็อยู่ในวังบนนี้นะครับก็ที่ผมไปทำ bug นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปรับ quest แป๊บนึงนะ ยังมันเกิดหรือเปล่า โอเคครับเกิด ก็รับไปเลยนะครับ Fishman Lord นะครับ เดี๋ยวครับไม่เปิดร่างพระนะครับมันจะง่ายเกินไปนะครับ เอ๊ะตะกี้ผมไม่ได้เปิดหาคีย์หรือเปล่า น่าจะเปิดเนาะ ตัวนี้มีสองร่างมา มีบั๊กเลย อย่างนี้แหละตีอย่างนี้แหละ อยู่สองใจที่สังเกตนะครับ อย่าไปเจาะอันนี้ไปเจาะทำอะไรไม่ได้อุ้ย แปลงร่างละ เฮ้ยเลือดน้อยนี่ เลือดน้อยก็ดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีแรงตีแรงครับตีแรงของตัวนี้ เลือดน้อยตายแล้ว ตายซะตายซะ เรียบร้อยครับ ไอดีนี้มีไทเดนยัง น่ามีแล้วใช่ไหม ครับมีละ โอเคครับก็บอสตัวต่อไปก็สองตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็ เอเนลแล้วก็ไวเปอร์นะครับไป โอเคครับก็มาถึงแล้วนะครับบอสไวเปอร์ก็เอเนลก็เกิดนะครับตะกี้ไปดูมาแล้ว ก็เรามาตีกันนะครับก็อย่างแรกไปรับ quest ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปตีไวเปอร์เนาะ ไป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 เร็ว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  ไอตัวนี้ไม่เปิดร่างพระแล้วกัน ก็เดี๋ยวเอเนลค่อยเปิดนะครับ เอ๊ะเอเนลก็ไม่ต้องเปิดสิ ก็แฟรงกี้ตีแล้วก็ไม่เปิดนะครับ เอเนลก็น่าจะกากกว่าอุ้ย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  โกรธใครมาเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย จะฆ่าได้งั้นหรือ ก็โอเคนะครับก็บอสตัวต่อไปคือบอสเอ็นนะครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับนี่ครับบอสก็เนลนะครับ หนึ่งสอง ไป ก็ถ้าเกิดใครได้ยินเสียงผมกดเสียงดังเกินก็ขออภัยด้วยนะครับ บอสเอเนลมันเร็วนะครับตีเร็วมากไม่ได้ damage โคตรแรงครับ ตัวนี้อันตรายมากห้ามโดนนะครับโดนทีเดียวผมตายเลย skill ระยะใกล้อะเพราะฉะนั้นผมจะไม่เข้าไปฟันใกล้ๆเนาะ ก็อาจจะนานหน่อยครับก็ให้ทุกคนก็เร่ง speed คลิปหรือไม่ก็ เลื่อนๆไปก็ได้ครับตอนใกล้ตายประมาณ10วิ20วิแล้วกันนะครับ โอเคตีตีตี ไม่ใช้ด้วย skill อุ้ยแตก ไม่เอาไม่เข้าไปฟันรอกันโอเคเข้าไปเลย ตาย ไม่ ตายจะตายจะตาย ล้างพาไปเปิดกันเนี้ยครับ เลือดผมน้อยนะ เรียบร้อยครับโอ้ย โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดมันไม่สนุกก็ ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไอคอนเทนต์แบบนี้ไม่ค่อยได้ทำนะครับก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ตีบอสใช้เวลาไปประมาณ12นาทีนะครับเพราะคลิปมัน14นาทีก็ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็โอเคครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย